ก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผม รอบบ่ายนี้นะครับ ผมจะ มา เฉลยนะครับ เฉลยคำตอบหน่อยนะครับ ว่าวันนี้คำถามมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวก่อนผมจะเปิดกล้องก่อนนะครับ ต้องเปิด2กล้องเลยไหมเนี่ย โอเคเอานี่แหละ อันนี้คำถามนะครับ คำถามวันนี้นะครับ คำถามชิงรางวัล2 เมษายน 63ใครตอบถูกเป็นคนแรกเลือกรับของรางวัล1ชิ้นนะครับตามใจชอบนะครับ ตอบถูก3ข้อรับ3อย่างไปเลยนะครับอันนี้ข้อที่1เมาส์ ผมเขียนอะไรนะ อีเมล เมาส์ บล็อก ดิจิทัล แล้วก็3คำนี้เขียนถูกหรือเขียนผิดนะครับคำตอบก็คือเขียนถูกนะครับถูกทุกข้อเลยแล้วก็ ข้อ2อร่อยภาษาเหนือกับอีสาน เขียนยังไงนะครับ ข้อ3จะตอบข้อ2ก่อนข้อ2ก็คือภาษา อีสานนะครับ กับเหนือนะถ้าอร่อยก็ถ้าเป็นอีสานก็ แซ่บนะครับนะแซ่บนะแต่ถ้าเป็นเหนือก็ ลำครับลำแต๊ะนะ อันนี้ไม่รู้ว่าใครตอบถูกแต่เดี๋ยวมาดูอะไรมาดูคนที่เขาตอบกันว่าใครตอบถูกตอบผิดบ้างนะครับ อันนี้ก็ ภาพสุดท้ายภาพข้อที่3นี่นะครับเป็น มีคนตอบมาเยอะเหมือนกันนะบางคนก็บอกว่า อิดโรยอิดโรยมันก็จริงนะครับเพราะอิดมันกำลังโรยผักชีอยู่นะแต่ว่าคำตอบไม่ใช่นะครับคำตอบก็คือฉาบฉวยนะครับนะฟังอีกครั้งคำตอบก็คือฉาบฉวยนะครับดูว่าดูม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 าดูการตอบกันนะครับว่าใครเขาตอบไว้นะไม่รู้ไอ้คนสมาชิกที่เข้ามาเล่นเนี่ยหนีงานมาเล่นหรือเปล่านะครับเจ้านายจับได้คราวนี้แหละดูกันกันครับ อันนี้ผมขออนุญาตแล้วนะครับทุกท่านแล้วนะครับว่าผมจะต้องเอาลง YouTube เดี๋ยวผมบางทีผมจะเบลอเฟซให้นะครับ อันนี้ คุณอะไรเนี่ย นงรักเหรอ อร่อยภาษาอีสานแซบนะครับภาษาเหนือ ลำขนาด มันก็จริงๆมันต้องมันขนาดล้ำขนาดมันต้องลำมันล้ำก็ถูกกันนะล้ำแต่โอเคก็ถูกแล้วแหละ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าจะมีรหัสมีอะไรหรือเปล่านะคนเหล่านี้คือทุกคนต้องมีรหัสมี user ที่ผมบอกนะครับ เรื่องรหัส user มาแจ้งที่ผมนะครับว่าถ้าอยากได้รหัสอยากได้ user นะครับ ส่วนคนนี้ นะ อันนี้ผมก็ถามหา user เนาะ อันนี้ก็ใครอีกเนี่ย อันนี้ก็ นะ อันนี้ <laughs> ใครในฟาร์มจิ้งหรีดน้องเมลตอบอะไรเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวผมไม่เห็น เนี่ยนะ อันนี้ตอบอะไรเนี่ย2อร่อยอีสานแซบนะครับ แล้วก็ เหนือ ลำขนาดอันนี้ก็ถูกครับ3นี่ผิดนะผักชีลอยหน้านี่มันต้องเป็นฉาบฉวยนะครับอันนี้ผิดนะครับคนนี้แล้วก็เดี๋ยวเลื่อนไปอีก อันนี้ใครเนี่ย อ๋ออันนี้กุลสตรีเจ้าสำราญ ตอบอะไรเนี่ย ตอบอิดโรยนะครับตอบอิดโรยอิดโรยไม่ถูกนะครับมันเป็นฉาบฉวยนะครับ ผมก็ถามหา user นะครับอันนี้แล้วก็ วิดีโอบางส่วนของคุณถูกปิดเสียงอ๋ออันนี้มัน <laughs> แจ้งเตือนนะครับเพราะว่าเสียงเวลาบันทึกแล้วมันเข้าไปมันจะละเมิดลิขสิทธิ์เขานะครับ แล้วก็ เดี๋ยวนะ เอา แล้วก็ตรงนี้ หมดหรือยังเนี่ย ก็มีแค่นี้เองนะครับ แต่ว่าผมว่าผมเห็นเยอะกว่านี้นะ มีคนตอบมาเนี่ย ทำไมมันมีแค่เนี้ย เดี๋ยวดูกัน อ๋อนี่ อันนี้คุณอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะผมเลื่อนกัน ความจริงหลีด ก็หมดแล้วนะครับหรือว่ามัน โอเค ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากร่วมสนุกนะครับ มาที่ Facebook ของผมเนี่ยนะครับนี่นะครับจะเป็นรูปแบทแมนนะครับแล้วก็ชื่อนี้นะครับอัมพลนะครับนี่นะครับแบบนี้เลย นะ มาร่วมได้สนุกมาร่วมสนุกได้ทุกวันนะครับนะ ส่วนเรื่อง user นี่มาแจ้งที่ผมนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีไปสมัครนะครับ นะว่าจะต้องสมัครเอา user ยังไงนะครับเพื่อที่จะตอบคำถามส่วนคนที่เข้ามาแล้วนะครับเข้ามาแล้วแล้วก็ ผมแนะนำว่าให้วางตัวเลข1ตัวทุกวันนะครับเพื่อสะสมแต้ม จนถึงวันศุกร์ใครมีแต้มมากที่สุดไปเลือกของรางวัลได้5ชิ้นนะครับเลือกของรางวัลได้อีก5ชิ้นของรางวัลนี่เดี๋ยวผม เก็บไว้เครื่องไหนเนี่ย เดี๋ยวของรางวัลเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูอยู่ในคลิปนี้แล้วกันเนาะในคลิปวิดีโอมันจะเป็นของที่ผมไปถ่ายรูปมานะครับแล้วก็เลือกเอาแล้วกันใครชอบอะไรเลือกอันนั้นถ้ามีไม่มียังไงเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแปลงให้นะครับแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับทั่วประเทศนี่ใครอยากเล่นเข้ามาได้นะครับมาเข้ามาเลยมาเล่นเกมกับผมนะ เดี๋ยวผมมีของแจกอะไรเยอะแยะเลยแหละนะเพราะว่าช่วงนี้กำลังเครียดๆกันก็คลายเครียดกันหน่อยนะครับนะเพราะช่วงนี้ผมกำลัง กำลังจะสตรีมมิ่งอยู่นะครับ คือถ้าสตรีมมิ่งได้มันจะโอเคกว่านี้นะ ว่าพอเวลาเราบันทึกเสียงเพลงเสียงอะไรมันจะไม่ละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ เพราะว่าสตรีมมิ่งเนี่ยมันเป็นการที่ว่า ไอ้พวกลิงก์เนี่ยมันใช้ได้แค่ครั้งเดียวอย่างเงี้ยคือมันไม่เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับเพราะมันเป็นลิงก์แบบชั่วคราว แต่ถ้าเป็นลิงก์ที่มันฝังถาวรเนี่ยมันจะ ผิดลิขสิทธิ์เขานะครับ ตอนนี้ผมกำลังศึกษาอยู่นะครับคาดว่า <laughs> สมาชิกก็มาถามแต่ผมว่า <laughs> พี่ปิดอะไรปิดอะไร <laughs> ผมก็โอ้ไม่มีเวลาจะทำอย่างอื่น <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงก็ใครอยากร่วมสนุกก็เข้ามานะครับ เดี๋ยวไอ้ YouTube ช่อง YouTube ของผมนี่แหละนะ เดี๋ยวจะได้มีกิจกรรมอย่างอื่นทำกัน สำหรับอันนี้ก็ คงไม่มีอะไรถ้าใครสงสัยอะไรยังไงก็ฝากคำถามไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะตอบได้ผมก็จะตอบนะครับเดี๋ยวผมช่วงนี้ผมจะต้องไปศึกษาอีก อาชีพเสริมอีกนะครับคือผมจะไปเรียนนะครับ เรียนช่างซ่อมโน้ตบุ๊กนะครับ ที่หลักสูตรของรัฐบาลเนี่ยนะครับ ช่วงนี้รัฐบาลเขาส่งเสริมนะครับ ส่งเสริมให้คนที่ว่าหยุดงานตอนนี้นะครับ เขามีให้ไปเรียนนะครับ ให้ไปเรียนช่วง นี่แหละ คือมันมีหลักสูตรออกมาแล้ว คือผมเองก็สนใจเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูนะครับ ถ้ายังไง เอาไว้ที่ใครว่างงานอะไร ไปเรียนกันเลยครับนะหลักสูตรระยะสั้นจบแล้วมีงานทำเลย เดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอให้ดูอีก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ